สวัสดีครั้งนะครับอยู่กับผมช่อง Fishing Hunter ไทยบ้านนะครับ ออกหมายตกปลาให้เรานะครับ เป็นหมายหนาเคลื่อนนะครับเขายัง อยู่ในช่วง ตกปลานิลอยู่นะครับ อุปกรณ์ตกตกปลานิลนะครับยังใส่ตัวเดิมนะครับเบ็ด เบ็ดขนาดใหญ่บ่หัวเบอร์ใดแล้วก็ตะกั่วนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะ เขาตกปลาแบบ บ่ใส่เหยื่อนะครับ ไปทดสอบบ้างนะครับลุยเลย เอาพอได้กินพอ เบาหลายนะครับ มันมาตกไหลมันจะมีตัววะ หลุดนะตัวแรกว่าจะมาตอนไหน น่ะ มันไปถึงแล้วครับ มันไปถึงเลย ขอแค่สองตัวพอนะ หมดหลุดหมดหลุดนะ มันไปถึงเลย เอ้ยปลามันยังชุ่มคือเก่านะ ค่อยๆลากมานะครับ มา ปลานิลตัวแรกเขา ปลานิลหนานี่นะครับมันชุ่มนะครับตรงนี้ เขาไม่ต้องใส่เหยื่อเขาใส่เป็นเบ็ดขนาดใหญ่นะครับ โอ้ ตัวสวยอยู่นี่ฮะ ตัวสวยอยู่นะครับเนี่ย ตัวเป็นโลเลยผมว่าเนี่ย สวยๆนะครับสวยงามนะครับ ปากตรงไหนนี่ เอ้ย นะครับ ปากตรงช่วงท้องพอดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บปลานิลตัวนี้ก่อนนะครับไปเดี๋ยวตัวอีกจะ ตัวพอเลยนะครับเอาสองตัว มันไหลพอได้กินพอ ปลานิลเขา นะครับแต้มแรก ก็เฉพาะประมาณนี้นะครับตัวใส่สวยๆนะครับนี่ ไปตัวอีกแป๊บนึงนะครับเขาก็ ตัวที่สองนะครับเขา แป๊บนึงนะครับตัวที่สอง เอาสองตัวพอ มันหลายผดเอาไปกินมาเบิดนะครับจะเสียก่อน จะมาบ่ตัวนี้ นะมาแล้วครับนี่โดนอีกแล้ว อู้ เป็นตัวใหญ่แท้ มาแล้วครับตัวที่สอง สองตัวพอนะครับ เอ้ย ใส่เวลาพอถึงนาทีนะครับ เอาไปยังไงกระโดน โอ้บอกไง โอ้ <laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปืนสัตว์ปืนสัตว์ <laughs> นะครับนะแต้มที่สองเขา เรียบร้อยนะครับ สวยงาม อ่านี่เขาเจ้ากับมาตกปลานิลให้กันนะครับ ไป ต้มเอาไปล้างเอานะครับ นี่ ไป เบ็ดใหญ่ไปปักจวงเอ่อตรงท้องนะครับ ไป ไอ้ตัวใหญ่แท้ ย่างหนักเลย โอ้ปลายัง ปะโต ดึงบ่ขึ้นเลยครับเออมันเป็นโลหรือมั้งเนี่ย ปะโตปะโต ยางแรงเลย เอ้ย โอ้ ตัวบักใหญ่พันดึงมาขึ้นนะเป็นโลเลยนะ นะครับ เอานี่ อืมบักใหญ่นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยถือมือแต่ของ เฮ้ย มันตับมันตับ ปลานิลนะครับ ไป เก็บ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ โอ้ตัวนี้นายเป็นโลนะ บักใหญ่ อันตรายนะครับปลานิลดินแรงเลยกัน นะ ใส่ ประมาณ โลหนึ่ง